พ่อใหญ่ พู้นใส่นกไว้พู้นเด้อ พู้นต้นพู้นเด้อ อันของก็มานอนอูนี่แม่พี่น้อง จะได้ยังตีหองเขาละใส่ตับบัดหนึ่ง เอา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโตมัน สิแม่นบ่ หมานแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่
หมานแล้ว หมานแล้ว เห็นกับตาเลย
เห็นกับตาบ่ทันถึง 2 นาทีอยู่แหม เอา ผมพาไปเบิ่งโต ทางมนไปรถพี่น้องเอ้ย มนเขามาใส่เล็กๆ พี่ เหยียบแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เป็นจังไดนะครับ เอ้ย เสียงดิ้นตึบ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 เลยพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาให้เบิ่ง ฮ้ายขนาดเลยตัวนี้ ตีหองเขานะครับ ตีตะไลเขา เขามาแล้วจับงาหนึ่ง แล้วก็โดดใส่พะเนียดเลยครับ เอา เบิ่ง บักเสียงหวานจัดให้แล้วครับ โอ้โห ขนแตกซ่าเลยพี่น้อง ล่ม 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 บ่ทันได้คู่เลยครับ โดดเข้ามาเหยียบเลย ครับ เสียงหวานจัดให้แล้วครับ เจ้าเสียงหวาน เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่งตัวต้นงามๆ อีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกก่อนครับผม เสร็จครับ ตัวนี้นกภูเขาเด้อครับ <laughs> อยู่ไกลๆ ภูเขา ตีตะไลเขาเลยนะครับ ตัวนี้เห็นกับตานะครับ ตีตะไลเขา เต้นสามเทื่อครับ บ่ได้ยินฮอดเสียง โอ้ นกหลายครับ นกหลายพี่น้อง นกหลาย ตัวนี้ก็ลายปีกก็ดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ บ่แหลมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ใจ นกใจนะครับ ตีตะไลเขามา ก็เต้นเหยียบเลย เต้นสามเทื่อนะครับ เอา เดี๋ยวรอลุ้นอีก พี่น้อง ใส่ต้นเก่าเลยนะครับ นี่ ต้นนี้ล่ะนี่ รอลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานอีกบ่นะครับ อันนี้ก็